สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะก็มาอยู่ในป่ากับผึ้งอีกแล้วนะคะผึ้งก็ส่วนมากก็จะเข้าป่าเข้าเขานะคะ อยู่แต่ในป่าในเขานะคะ วันนี้นะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะเราก็จะเจอน้ำบ่อยเยอะมากๆเลยนะคะ เดินไปตรงไหนในจุดตรงไหนของในป่านะคะ ที่เป็นสายธารเนาะเราก็จะเจอต้นน้ำลำธารนะคะ ที่ไหลมาเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้ที่แปลกกว่าทุกๆคลิปก็คือผึ้งเดินมาเจอสะพานนะคะ ที่มันเชื่อมระหว่างภูเขาลูกหนึ่งไปอีกภูเขาลูกหนึ่งรถไม่สามารถวิ่งได้นะคะ เพราะว่ามันเกิดจากภัยธรรมชาตินะคะ เมื่อหลายๆปีที่แล้วเนาะสะพานเนี้ยมันก็จะเป็นสะพานสำหรับให้รถวิ่งนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสะพานมันขาดไงพอเส้นทางนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ผู้คนจึงนิยมมาออกกำลังกายกันนะคะ ชมสำรวจธรรมชาติกันนะคะ เดินแบบสบายมากเลยนะคะ ถนนหนทางตรงเนี้ยเขาก็จะติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามรถเข้าห้ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีการปรับฝ่าฝืนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อนๆป้ายจราจรทุกอย่างอะไรที่อยู่บนถนนเนาะเขาก็จะอยู่คงเดิม แต่ว่าเขาก็จะมีป้ายทางเข้าทางออกเนาะที่ติดเอาไว้ว่าห้ามเข้านะคะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะเพื่อนๆตรงที่ผึ้งยืนอยู่นี้ก็จะเป็นใต้สะพานนะคะ เพราะว่าผึ้งกำลังจะหาทางนะคะ เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะคะ แต่ก่อนนู่นนะคะสะพานนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะเพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุน้ำป่าไหลหลากนะคะ ทั้งก้อนหินทั้งต้นไม้ทั้งน้ำนะคะ ไหลพัดลงมาจากบนภูเขานะคะ ก็เลยทำให้เป็นสภาพเช่นนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนที่มันขาดเนาะสะพานมันขาดนะคะ มันก็จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างภูเขาฝั่งนี้นะคะ ไปอีกภูเขาฝั่งนั้นนะคะ ข้างล่างนี้แต่ก่อนมันก็จะเป็นสายน้ำแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าสะพานมันขาดหายไป แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็ไม่ได้ใช้งานอีกแล้วนะคะ เวลาเรามองไปฝั่งนู้นเนาะ เราก็จะยังคงมองเห็นป้ายจราจรต่างๆนะคะ ที่ติดเอาไว้ตามถนน มันก็เก่าบ้างอะไรบ้าง มันก็ทรุดโทรมไปตามเวลานะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำเย็นมากๆเลยนะคะ อันนี้พึ่งก็หาทางจะข้ามอยู่นะคะ เวลาเรามองอย่างเงี้ยเหมือนมันจะข้ามง่ายๆนะคะ แต่ว่าก้อนหินข้างล่างไง มันเป็นเหมือนตะไคร่นะคะ เหมือนเป็นตะไคร่น้ำอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราลื่นนะคะเพื่อนๆ น้ำอย่างเย็นเลย แล้วก็ไหลแรงมากเลยนะคะ น้ำไหลแรงแรง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนไงคะ น้ำมันก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ตามป่าตามภูเขาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ มันก็จะชุ่มชื่นนะคะเพื่อนๆ ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำ วันนี้นะคะ เราก็ได้มาเดินชมธรรมชาตินะคะ มาเดินชมธรรมชาติ ชมสำรวจนะคะ ถนนเส้นทางที่ถูกปิดนะคะ ในป่าลึกนะคะ ว่าซ่อนซ่อนความธรรมชาติที่สวยงามเอาไว้นะคะ ตรงถนนเส้นที่ขาดหายไปนะคะ แล้วเราก็สามารถเดินไปแล้วก็ชมธรรมชาติไปสบายๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ว่ารถจะมาข้างหน้าข้างหลังหรือเปล่านะคะ ก็คือเดินตรงถนนหนทางแบบว่าไม่ต้องมองดูรถเหลียวหน้าเหลียวหลังเลยนะคะ ก็เดินแบบว่าสำรวจธรรมชาติได้สบายเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เดินร่วมทางกันมาจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ วันนี้พึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ